เมื่อวิศวกรหนุ่มอัจฉริยะได้ขายผลงานสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคสุดไฮเทคแห่งโลกอนาคต โดยเงื่อนไขค่าตอบแทนมหาศาลที่ต้องแลกกับความทรงจำที่หายไป แต่งานนี้กลับแฝงไว้ด้วยปมปริศนาที่ท้าทายให้เขาต้องกลับมาพิสูจน์หาความจริงให้ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Paycheck ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่ไมเคิลวิศวกรหนุ่มอัจฉริยะ ผู้มีความสามารถได้มาพบกับหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อรับจ้างผลิตอุปกรณ์ไฮเทคโดยให้เวลา สอง เดือนสำหรับงานนี้ เขาได้ประดิษฐ์คิดค้นด้วยความสามารถที่มี จนในที่สุดก็เสร็จสิ้นตามที่กำหนด ทุกคนรู้สึกทึ่งกับผลงานของเขา ที่บริษัทพยายามมาตลอด สาม ปี แต่ไมเคิลกลับใช้เวลาเพียง สอง เดือนเท่านั้นสร้างความพอใจให้กับบริษัทเป็นอย่างมาก จากนั้นชอตตี้เพื่อนรักของเขาก็มาลบความทรงจำของการผลิตสิ่งนี้ออกไปทันทีตามเงื่อนไขเพื่อป้องกันความลับของบริษัทจะถูกเปิดเผย และเขาก็ได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงไว้ ต่อมาไมเคิลได้ไปร่วมงานเลี้ยงพร้อมกับชอตตี้ เขาได้พบกับราเชล ด็อกเตอร์สาวชีววิทยา ที่ทำงานให้กับจิมมี่เพื่อนในสมัยเรียนของเขา ไมเคิลได้ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น จากนั้นเขาก็ได้เจอกับจิมมี่ที่มาเสนอค่าจ้างเป็นเงินหุ้นถึง แปด หลักสำหรับงานชิ้นใหม่ ซึ่งมีระยะเวลาถึง สาม ปี ไมเคิลยังคงลังเลกับการที่ต้องลบความทรงจำ สาม ปี เพื่อแลกกับงานนี้ มันมากกว่าทุกครั้งที่เขาเคยทำมา ท่ามกลางความไม่เห็นด้วยจากชอตตี้ แต่ด้วยค่าจ้างที่สูงมาก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจรับงานนี้ ไมเคิลได้เดินทางมาที่องค์กรของจิมมี่ เขาต้องทำงานอยู่ที่นี่จนกว่างานจะเสร็จ วูฟคนสนิทของจิมมี่ ได้พาเขาไปเก็บของที่ติดตัวมาทั้งหมดใส่ไว้ในซองเอกสาร ซึ่งเขาจะได้มันคืน เมื่องานจบพร้อมเงินค่าจ้างตามที่ตกลง จิมมี่ให้วูฟใช้เครื่องมือยิง mark จุดความทรงจำของเขาไว้ โดยอ้างว่าเมื่องานเสร็จจะยิงที่จุด mark อีกครั้ง เพื่อลบความทรงจำของเขา จากนั้นไมเคิลก็ถูกพาไปดูการทำงานของคนในองค์กร ซึ่งได้พบกับราเชลอีกครั้ง เขาดีใจและมีความรู้สึกพิเศษกับเธอเป็นอย่างมาก แล้วจิมมี่ก็ได้พาเขาไปยังห้องลับเพื่อพบกับดรวิลเลียม พร้อมกับเปิดดูอะไรบางอย่างในกระเป๋า ที่จิมมี่บอกแค่เพียงว่ามันจะเป็นผลงานในอีก สาม ปีข้างหน้า เมื่อกระเป๋าเปิดออกภาพทุกอย่างก็ถูกตัดไป ไมเคิลรู้ตัวอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของจิมมี่และวูฟ จิมมี่ได้บอกเขาว่างานได้จบลงแล้ว ท่ามกลางความงุนงงของไมเคิล พอกลับถึงบ้านเขาตรวจสอบดูเงินในบัญชีหุ้น ก็พบว่าเขามีเงินเข้ามาถึง เก้าสิบสอง ล้านเหรียญ เขารู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ต่อมาไมเคิลได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่บริษัทเรดดี้ที่ดูแลเกี่ยวกับงานบริหารทรัพย์สิน เพื่อขอรับเงินหุ้นดังกล่าว แต่เจ้าหน้าที่สาวกลับให้เขาเพียงซองเอกสารที่มีสิ่งของหลายอย่างในนั้น และบอกว่าเขาได้เซ็นสละสิทธิ์หุ้นทั้งหมดไปแล้วเมื่อ สี่ สัปดาห์ก่อน ซึ่งเธอก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่พิลึกอยู่เช่นกัน ไมเคิลงุนงงและหัวเสียกับสิ่งที่ได้ยิน และคิดว่ามันต้องเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นอย่างแน่นอน เขาไม่มีทางทิ้งเงินมหาศาลและเก็บเอาเพียงสิ่งของต่างๆเหล่านี้แทนแน่ๆ จากนั้นเขาพยายามติดต่อกับจิมมี่เพื่อถามเรื่องนี้แต่ก็ติดต่อไม่ได้ ไมเคิลถูกซุ่มเล่นงาน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาช่วยเขาไว้ทัน และได้จับตัวเขาไปสอบสวน โดยตั้งข้อหาว่าเขาเป็นคนขายชาติ ลอกแบบโครงการเทคโนโลยีลับของรัฐบาล ตำรวจให้ข้อมูลว่า ดรวิลเลียม นักฟิสิกส์ผู้คิดค้นอาวุธให้กับองค์กรลับของรัฐบาล ได้ขายผลงานบางอย่างให้กับจิมมี่ และต่อมาดรได้เสียชีวิตลงอย่างมีเงื่อนงำ และได้ตรวจพบว่าไมเคิลได้เซ็นในเอกสารงานออกแบบของด็อกเตอร์จึงคิดว่าไมเคิลน่าจะเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ ตำรวจถามว่าจิมมี่จ้างให้เขาทำอะไร แต่ไมเคิลไม่สามารถบอกได้ เพราะเขาถูกลบความทรงจำไปแล้ว ทางตำรวจได้พยายามใช้เครื่องมือกู้ความทรงจำของเขาคืน แต่มันก็ไม่เป็นผล และแล้วในห้องก็เกิดความโกลาหลขึ้น เมื่อตำรวจนายหนึ่งสูบบุหรี่แล้วเครื่องตรวจจับควันได้ทำงานพ่นควันป้องกันเพลิงไหม้ปกคลุมไปทั่ว ไมเคิลจึงถือโอกาสนี้หยิบแว่นตาจากซองเอกสารมาใส่เพื่อดูทาง และรีบเก็บของทั้งหมดใส่ซองหลบหนีออกมา วูฟที่มาคอยสังเกตการณ์ก็ได้เห็นว่าไมเคิลได้หนีการจับกุมของตำรวจไปแล้ว ไมเคิลได้ใช้ตั๋วรถโดยสารในซองหนีขึ้นรถไปได้ เขาได้หยิบเอาแหวนจากซองออกมาดู แต่ก็ถูกเด็กหนุ่มในรถฉกมันไป เขาวิ่งไล่ตามจนมาถึงหน้าตึกบริษัทเรดดี้อีกครั้ง เขาจึงเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ว่าใครเป็นคนส่งซองเอกสารนี้มาให้เขา แต่ก็ต้องงุนงงกับคำตอบที่ได้ คือตัวเขาเองที่เป็นคนส่ง ทางฝั่งจิมมี่กำลังหัวเสีย เมื่อรู้ว่าไมเคิลหนีไปได้ เขาจึงได้รีบไปทดสอบดูเครื่องทำนายอนาคตที่ไมเคิลสร้างไว้ แต่ก็พบว่าเครื่องขัดข้องมีปัญหา ไม่สามารถทำงานได้ ก็รู้ว่าเป็นฝีมือของไมเคิลที่ทำไว้ จึงได้สั่งให้ออกตามตัวเขาในทันที ทางฝั่งไมเคิลที่หลบซ่อนตัวอยู่ ตอนนี้เขาได้เอาของจากซองออกมาดู เขาคิดว่าของทุกอย่างต้องมีความเชื่อมโยงกัน ทำไมเขาต้องส่งสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเอง เขายังคงต้องไขคำตอบนี้ให้ได้ เขาโทรหาชอตตี้และนัดเจอกันในเวลาต่อมา ทั้งสองได้ช่วยกันหาคำตอบในเรื่องนี้ ระหว่างนั้นในทีวีก็กำลังถ่ายทอดการออกรางวัลลอตเตอรี่ และตัวเลขที่ออกก็ตรงกับตัวเลขในเศษกระดาษที่ไมเคิลมี เขาจึงรู้ในทันทีว่าตัวเขามองเห็นอนาคต และได้เตรียมการทุกอย่างไว้แล้วนั่นเอง แต่แล้วทั้งสองก็ถูกโจมตีจากคนของจิมมี่ ไมเคิลได้เอากุญแจห้องควบคุมแผงไฟที่มี ให้ชอตตี้เปิดเข้าไปหลบซ่อนตัว และปิดไฟลงจนปลอดภัย และตัวเขาได้วิ่งหนีการไล่ล่า ไปจนถึงรางวิ่งรถไฟใต้ดิน สุดท้ายเขาก็เจอกับวูฟขณะนั้นรถก็กำลังวิ่งมาทางรางที่เขาอยู่ วูฟจึงคิดว่าไมเคิลคงไม่รอดแน่ แต่ไมเคิลใช้คลิปหนีบกระดาษที่มีไปขัดแผงไฟให้เกิดการช็อตเพื่อให้รถหยุดได้ทัน เขาจึงรอดชีวิต ต่อมาไมเคิลได้โทรไปที่คาเฟ่มิเชลตามโลโก้ร้านที่เขามี ทางร้านบอกว่าเขาได้จองโต๊ะไว้สองที่ ไมเคิลจึงจะไปที่ร้านเพื่อดูว่าเขาได้นัดกับใครไว้ที่นั่น ตัดมาที่จิมมี่ เขาได้มาบอกข่าวร้ายให้ราเชลรู้ว่าไมเคิลได้ทำงานเสร็จถูกลบความทรงจำและไปจากองค์กรแล้ว ราเชลไม่อยากเชื่อ เพราะเขาเคยสัญญากับเธอว่าจะไม่ทำอย่างนั้น เธอได้แต่เสียใจ แต่นั่นก็เป็นแผนของจิมมี่ เขาแอบดูเธอผ่านกล้องวงจรเพื่อสืบหาตัวไมเคิลและคิดว่าไมเคิลจะไม่ทิ้งเธอไปง่ายๆเป็นแน่ เพราะตลอดสามปีมานี้ทั้งสองรักกันมาก และแล้วราเชลก็ได้เห็นข้อความนัดพบที่คาเฟ่มิเชลบนกระจก เธอรีบออกไปทันที จิมมี่ที่เห็นอย่างนั้นก็สั่งให้ลูกน้องตามติดเธอไม่ให้คลาดสายตา และสั่งให้คนที่ห้องของเธอ จนได้พบข้อความบนกระจก จิมมี่จึงให้คนของเขาสวมรอยเป็นราเชลไปตามนัดแทน และแล้วไมเคิลก็พบกับราเชล เขายังคงจำเธอไม่ได้ จิมมี่คอยสั่งการผ่านกล้องที่ติดไว้ในตัวหญิงสาว เธอหลอกไมเคิลว่าเขานัดเธอมาเพื่อให้เธอมาเอาอะไรบางอย่างไป เธอขอบัตรเข้าองค์กรจากเขา ไมเคิลหลงเชื่อให้บัตรไป แต่จู่ๆก็สังเกตเห็นความผิดปกติจากดวงตาเธอ ในขณะที่ราเชลตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น และช่วยยับยั้งทุกอย่างไว้ได้ทัน จังหวะเดียวกับที่วูฟที่ซุ่มอยู่ด้านนอก ก็ได้ยิงเข้ามาเพื่อหวังปลิดชีพไมเคิล ทั้งสองจึงรีบหนีในทันที เมื่อมาถึงลานจอดรถ ไมเคิลได้ใช้กุญแจรถที่มีขี่รถหลบหนีออกมา ทั้งสองหนีการไล่ล่าจนเกือบจะเสียท่าอยู่หลายครั้ง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แกะรอยตามมาติดๆ ไมเคิลใช้ทักษะและความสามารถที่มี หลบหนีจนรอดกลับมาถึงที่พักได้สำเร็จ ในตอนนี้เขายังคงลังเลกับความจำที่หายไปกับราเชล แต่เมื่อได้เห็นหลักฐานต่างๆ เขาก็ได้มั่นใจในตัวเธอ ทั้งสองจึงเข้าใจกันเป็นอย่างดี ไมเคิลฉุกคิดถึงของในซองที่เจ้าหน้าที่บอก เขาระบุว่ามี ยี่สิบ ชิ้น แต่นับได้เพียง สิบเก้า ชิ้นเท่านั้น เขาจึงมองหาชิ้นที่หายไป ซึ่งมันก็คือสแตมป์ที่ติดเกินมาหนึ่งดวงนั่นเอง เขาจึงเอากล้องมาส่องขยายดูรูปสแตมป์ก็พบว่ามันเป็นข้อมูลการผลิตเครื่องทำนายอนาคตที่เขาได้สร้างให้กับจิมมี่ และมันจะก่อให้เกิดหายนะโลกได้ เมื่ออยู่ในมือของคนชั่วที่แสวงหาอำนาจ เขาจึงต้องหาทางเข้าไปทำลายเครื่องนี้ เพื่อหยุดความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้น เมื่อไมเคิลและราเชลมาถึงองค์กร มีการดูแลอย่างแน่นหนา และทั้งสองก็ไม่อาจหลุดรอดสายตาไปได้ พวกเขาได้ใช้ลูกปืนที่จุดตรวจจับโลหะ เพื่อฉวยโอกาสเข้าไปด้านใน ไมเคิลได้ใช้คีย์การ์ดที่มี รูดผ่านเข้าไปในห้องแลบ ทุกอย่างอยู่ในสายตาของจิมมี่ ที่เล่นเกมเปิดทางให้ไมเคิลเข้าไปได้โดยง่าย เพื่อหวังให้เขาไปซ่อมเครื่องให้เสร็จ แล้วจึงจะกำจัดเขาทิ้ง ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดักฟังสัญญาณโทรศัพท์ และได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแทรกซึมในองค์กรด้วยเช่นกัน ไมเคิลและราเชลรู้ว่านี่เป็นกลลวงที่จิมมี่วางแผนล่อให้พวกเขาเข้ามา เขาใช้เหรียญวางขัดการใช้คีย์การ์ดเข้ามาในห้องแลบไว้ เขามาดูเครื่องทำนายและพบว่ามันติดปัญหา เพราะฝีมือของเขาเอง จึงหาทางแก้ แล้วเขาก็หาวิธีแก้ไขผ่านเกมปริศนาอักษรไขว้จนสามารถซ่อมเครื่องทำนายได้สำเร็จ เมื่อจิมมี่เห็นอย่างนั้น จึงสั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการทั้งสองทันที ไมเคิลได้ใช้เครื่องทำนายเพื่อเข้าไปดูภาพสุดท้ายที่เห็น และก็ได้เห็นว่าตัวเองได้ยืนอยู่บนทางเดินในห้องแลบเพียงลำพัง พร้อมประตูที่เปิดออกมา และมีคนยิงลูกกระสุนมาที่ตัวเขา ราเชลที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกใจเสีย แต่ไมเคิลบอกว่าเขาเปลี่ยนอนาคตตัวเองไปในตอนที่ใช้เครื่องนี้แล้ว เขาต้องรีบทำลายเครื่องก่อนที่พวกนั้นจะบุกเข้ามา ไมเคิลได้ใช้ลูกกระสุนผูกติดกับถังไนโตรเจน ก่อนจะพากันหนีออกจากทางช่องลม ในขณะที่ด้านนอกก็พังประตูเข้ามาในห้องแลบได้แล้วเช่นกัน จิมมี่รีบมาดูเครื่องทำนาย และได้เห็นภาพสุดท้ายคือ ไมเคิลตรงทางเดินที่ถูกกระสุนยิงตกลงไป เขารีบสั่งลูกน้องปล่อยให้ไมเคิลไปให้ถึงทางเดินนั้น ทางฝั่งไมเคิลและราเชลก็ต่อสู้กับคนของจิมมี่ ทั้งสองมีไหวพริบและความสามารถที่ชาญฉลาด จนหนีออกมาจากห้องแลบได้ แต่ไมเคิลก็ได้ปิดประตูขังตัวเองไว้ และบอกให้ราเชลรีบหนีไป เขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาสร้าง และจบทุกอย่างที่นี่ด้วยตัวเขาเอง ราเชลจำใจหนีไปด้วยความรู้สึกหัวเสีย ฝั่งจิมมี่ได้พุ่งเข้ามาหาทางไมเคิล เขาบอกว่าเห็นอนาคตหมดแล้ว และไมเคิลไม่สามารถเปลี่ยนชะตาตัวเองได้ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่แล้วไมเคิลก็พลาดท่า ถูกจิมมี่จับตัวไปตรงทางเดิน และประตูก็เปิดออก มีราเชลเดินออกมาพร้อมคนของจิมมี่ที่คุมตัวเธอไว้ เธอรีบเข้ามาหาไมเคิลและมองเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แอบซุ่มอยู่ จิมมี่ใช้ปืนเล็งมาที่ไมเคิล ในขณะที่ตำรวจได้ยิงปืนมา เวลาเดียวกับที่นาฬิกาข้อมือของไมเคิลส่งสัญญาณเตือนดังขึ้น ไมเคิลรีบบิดตัวหนีและกระโดดหลบได้ทันเวลาทั้งคู่ กระสุนถูกยิงใส่จิมมี่จนร่วงตกลงไปเสียชีวิตทันที ทางฝั่งวูฟที่ได้ลองใช้เครื่องทำนาย จู่ๆเครื่องก็ดับวูบลง ลูกกระสุนที่ไมเคิลผูกติดถังไนโตรเจนไว้ ถูกยิงไปใส่เครื่องหล่อเย็น ทำให้เกิดระเบิดขึ้น และทำลายล้างทุกอย่างในห้องแลบจนพังพินาศในพริบตา ทุกอย่างจบลงแล้ว หลังจากนั้นชอตตี้ได้นำนกที่ไมเคิลกับราเชลเคยเลี้ยงไว้ด้วยกันไปให้ทั้งสอง เมื่อไมเคิลเห็นนกก็ฉุกคิดถึงข้อความที่เขาเคยได้อ่านในซองเอกสาร ว่ามีทรัพย์รออยู่ใต้กรง เขาไม่รอช้า รีบดูใต้กรงนก แล้วก็ได้เจอกับลอตเตอรี่มูลค่า เก้าสิบ ล้านที่ซ่อนอยู่ พวกเขาดีใจกันมาก ต่อจากนี้ทั้งสองจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบาย และมีความสุขกันอีกครั้ง แล้วหนังก็จบลงนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ